ก็ขอ อนุโมทนาบุญ กับ เจ้าภาพคณะเจ้าภาพทุกๆคน ที่ได้ ร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้ แล้วก็ขออนุโมทนากับโยคี เจ้าหน้าที่นะผู้ประสานงานทุกๆคน ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนโครงการนี้ให้เป็นไปด้วยดี ก็ขออนุโมทนาบุญ และขอให้บุญส่วนนี้ จงเป็นตบะเป็นพลวะเป็นปัจจัย ให้เจ้าภาพและก็เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วม ทุกๆคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ปรารถนาอะไรก็ให้สมหวังสมหวังโดยฉับพลันทุกๆคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
นะเป็นวันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราก็จะแยกย้าย ไปทำภารกิจของตนของตน ภารกิจของเราก็มีภารกิจทางโลกภารกิจทางธรรม นะพอกลับไปแล้วเรามาทำมาปฏิบัติเข้าคอร์สทำภารกิจทางธรรม พอกลับไปทางโลกก็ภารกิจทางโลกต่อไป นะแต่อย่าให้เอาธรรมะกับทางโลกเนี่ยไปด้วยกัน นะไปด้วยกัน นะส่วนไหนบ้างที่ไปด้วยกันได้ส่วนไหนที่ไม่ไปด้วยกัน นะถ้าไม่อยากให้ไปด้วยกันก็ทิ้งรูปนามขันธ์ห้าเอาไว้ในวัด นะรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยเอาไว้ก่อนทางโลกก็ไปแต่จิตวิญญาณ ใช่ไหมไม่ได้ต้องไปด้วยกัน ได้จะทิ้งอย่างนั้นไม่ได้เพราะรูปนามขันธ์ห้าก็คือชีวิตของเราไปที่ไหนก็ไปด้วยจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ติดไปตลอด เราทำงานเป็นภารกิจทางโลกก็คือหน้าที่ทางโลก แต่ในขณะเดียวกันเราก็พาก้อนของธรรมะนี้ไปกับเราตลอดเวลา นะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตามไปตลอด กลายเป็นว่าโลกธรรมทำไมเราต้องแยกกัน นะเราแยกกันจุดไหนจุดไหนที่เป็นอันเดียวกัน นะแยกกันทำภาระหน้าที่ก็คือเป้าหมายที่แตกต่างไป เป้าหมายของการดำรงชีวิตอยู่ในโลกก็อีกส่วนหนึ่งเป้าหมายการดำรงชีวิตอยู่ในโลกอย่างมีความสุข นั่นก็สิ่งที่ต้องควรเพิ่มเข้ามาก็คือการใช้สติ ใช้ปัญญา พิจารณา ในสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมะที่เราจะไปใช้กับชีวิตของเรา ก็คือความเป็นจริงที่เราค้นคว้าค้นหาอยู่นี่แหละ นะอาจารย์มักพูดเสมอว่าเป็นเรื่องแปลกนะเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง เราพยายามแสวงหาสัจธรรม เราพยายามแสวงหาสัจธรรมสัจธรรมก็คือความจริงที่สุดความเป็นจริงของชีวิต เพื่อที่จะดำรงอยู่กับความจริง เราอยู่กับความจริงเห็นความจริงอยู่กับความจริงเพื่อความไม่ทุกข์แต่ในขณะเดียวกัน ความจริงอันนั้นจะปรากฏชัด อย่างไรในเมื่อเราต่อเมื่อเราจะปรากฏชัดต่อเมื่อเรามีเวลามาพิจารณา ให้เวลากับตัวเองพิจารณารูปนามกายใจของเรา การที่มีสติ มีปัญญามีสติสมาธิปัญญาพิจารณาถึงความเป็นจริงของรูปนามอยู่เนืองๆทำให้เราเห็นความเป็นจริงของชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน พอออกไปข้างนอกกลับถึงบ้านกลับไปสู่โลกเราก็กลับไปสู่ชีวิตจริง ตอนที่เราปฏิบัติธรรมมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริง นะไม่ใช่ชีวิตจริงๆทั้งๆที่การที่เข้ามาปฏิบัติธรรมคือการเข้ามาแสวงหาความจริงของชีวิตที่เป็นปรมัตถธรรมเป็นสภาวะธรรมจริงๆว่าเป็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้ ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างอื่นก็คืออะไร คืออาการพระไตรลักษณ์ความไม่มีตัวตนความไม่บอกว่าเป็นเรานั่นแหละ รูปนามขันธ์ห้าที่บอกว่าพอโดยสมมุติสัจจะเราก็เป็นสมมุติสัจจะโดยความจริง โดยสมมุติแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเราของเราตลอดเวลา นะตั้งแต่เราจำความได้เขาก็บอกว่านี่เป็นของเราอันนั้นเป็นของเราเป็นของเราตลอดเวลา แต่เพราะความเป็นเราที่โดยสมมุตินั่นแหละความเป็นเราคิดว่าเป็นของเราโดยสมมุติที่เราจำเราบันทึกเอาไว้ในจิตของเราเขาเรียกตัวสัญญาบันทึกจนรู้สึกว่าอะไรก็เป็นเราเป็นเขาหมด ไม่เห็นความจริงกลายเป็นการปิดบังความจริงคือสัจธรรม พอปิดบังความจริงเอาไว้เรายึดความเป็นเรายึดความเป็นเราแล้วก็นำมาซึ่งความทุกข์ ยึดความเป็นเราเป็นของเที่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นมาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เสมอ จึงทำให้คนเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะความ เห็นอะไรเห็นบัญญัติที่เกิดขึ้นนะบอกว่าเป็นความจริงอย่างเดียว ไม่เห็นถึงปรมัตถธรรมสภาวะธรรมเป็นจริงแท้ ที่อยู่ที่เป็นอาการเป็นสภาวะเป็นสิ่งเดียวที่เหมือนกัน ในสังขารทั้งโลกที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา แม้รูปนามขันธ์ห้าที่เราพิจารณาเราปฏิบัติเรามาแยกรูปแยกนามแยกกายแยกจิต เห็นจิตกับกายแยกจากกันเห็นจิตกับความคิดเป็นคนละส่วนกันเห็นจิตกับเวทนาเป็นคนละส่วนกัน แม้แต่ตัวจิตเองก็ยังทำหน้าที่รู้จิตในจิตอีกอย่างหนึ่งกลายเป็นว่า นี่คือขันธ์ทั้งห้าที่มีความแยกกันอยู่ แต่อาศัยกันแยกกันอยู่แยกกันอยู่เป็นคนละส่วนกันแต่อาศัยกัน เมื่อพิจารณาเห็นความจริงตรงนี้นี่แหละ เมื่อไหร่ที่เห็นถึงความจริงตรงนี้ว่าทุกๆอย่างหรือขันธ์ทั้งห้าเป็นสภาวะธรรมที่แยกส่วนกันจิตจึงเกิดความ ผ่อนคลายจิตจึงเกิดการวางการละการวางการปล่อยวางเกิดทำให้จิตว่างไม่วุ่นวายขึ้นมา พิจารณายิ่งพิจารณาเห็นความเป็นไปถึงธรรมชาติทุกอย่างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป อยู่เรื่อยๆทำให้เราจิตเราเย็นลงเมื่อเจอกับความเปลี่ยนแปลงที่อยู่รอบตัว มีอะไรขึ้นมาก็จิตก็ยังสงบยังเย็นได้ เพราะฉะนั้นการที่จะมาหาสัจธรรมของชีวิตจริงๆส่วนใหญ่แล้วคนเรารู้ว่าชีวิตที่อยู่กับโลกภายนอกมันเหมือนกับชีวิตเขาเรียกเป็นบางคนเปรียบเทียบเหมือนเป็นมายา เป็นโรงละครเข้ามาแสดงบทบาทของตนจบก็จากไป แสดงบทบาทของตนเสร็จก็จากไปหรือเวียนมาเป็นนักแสดงต่อไป นะกลายเป็นนักแสดงอยู่เนืองๆแต่การกลับไปสู่ชีวิตจริงๆคืออะไร เราสละบทบาทของนักแสดงแล้วกลับไปสู่ชีวิตจริงๆคืออะไร นั่นแหละชีวิตจริงทุกอย่างเหมือนกันเปลี่ยนแปลงเกิดดับ มีค่าเท่ากันเกิดขึ้นตั้งอยู่มีความเจ็บปวดเมื่อยชาคันเหมือนกันหมด นะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องเดียวกันเหมือนกันหมดเลยไม่มีใครพิเศษนอกจากเรื่องนี้ นะในเรื่องนี้ไม่มีใครพิเศษได้รับสิทธิพิเศษว่าจะไม่ตายแล้วนะ ไม่มีการเจ็บนะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนั้นสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันเท่ากันถ้าเราพิจารณาที่เราปฏิบัติมาทบทวนสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น จิตที่ปรากฏขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความสงบเป็นความผ่องใส เป็นความเบิกบาน หรือเป็นความวุ่นวาย ความอึดอัดขัดเคืองเกิดขึ้นกับใครก็เป็นอย่างนั้นนั่นคือสัจธรรม เกิดขึ้นกับใครเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เป็นอย่างนั้นไม่สามารถทำหน้าที่อย่างอื่นได้ จิตที่เป็นสุขเกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่สุขจิตที่เป็นทุกข์เกิดขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ทุกข์ จิตที่เป็นอุเบกขาเกิดขึ้นมาก็ทำหน้าที่อุเบกขาเป็นสภาวะธรรมที่ตรงๆเป็นอย่างนั้นทำหน้าที่ของตนของตน เหมือนตานะเหมือนตาดีก็ทำหน้าที่เป็นทวารในการเห็นหูดีก็เป็นทำหน้าที่ในยิน ลิ้นก็ทำหน้าที่รู้รส เขาทำหน้าที่ของตนของตน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เหมือนกัน เป็นเหมือนกันกับทุกคนทุกตัวตน สัตว์ทุกตัวตนที่มีจิตวิญญาณก็ทำหน้าที่แบบเดียวกัน ถ้ามีทวารเหมือนกัน ก็จะทำหน้าที่แบบเดียวกัน นี่คือธรรมชาติจริงๆ นี่คือสัจธรรมที่จริงๆที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาปฏิบัติธรรมกัน มาปฏิบัติธรรมพิจารณาเพื่อได้เห็นสัจธรรมข้อนี้ เห็นสัจธรรมจริงๆแล้วเพื่ออะไร เห็นสัจธรรมแล้วเพื่ออะไร จะได้อะไร นั่นคือคำถาม เมื่อเห็นสัจธรรมแล้ว รู้สัจธรรมแล้วจะทำใจอย่างไร หรือจะคิดว่าอย่างไร เข้าใจว่าอย่างไร เข้าใจว่าอย่างไร เข้าใจว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเราเป็นหลงอะไร หลงสมมุติ เขาเรียกว่าหลง สมมุติสัจจะ ความจริงโดยสมมุติ หรือว่าเป็นหลงสัจธรรมจริงๆ หรือเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นสัจธรรมความเป็นจริงข้อนี้ จึงทำให้หลงยึดติดกับสมมุติสัจจะ สมมุติว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นใครเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ นะ ที่บอกว่าเป็นเรื่องแปลกก็คือว่าพอเรามาปฏิบัติธรรมมาค้นหาสัจธรรมที่เราเห็นถึงความไม่มีอะไรเลยเป็นของว่างเปล่าตัวก็หายใจก็ว่าง แต่ความจริงข้อนี้กลับเรารู้สึกว่า เราจะมีความสงสัยว่าเป็นของจริงหรือเปล่า หรือเราคิดเอาเอง พอกลับไปสู่โลกภายนอก กลับไปสู่โลกสมมุติ คนเรากลับรู้สึกว่านั่นกลับไปสู่ชีวิตจริง เพราะมีความรู้สึกบางครั้งเรารู้สึกตรงนี้คิดตรงนี้ระหว่างชีวิตจริงกับชีวิตปฏิบัติธรรม กลายเป็นว่าอะไรเป็นของจริงหรือไม่จริง และเราจะอาศัยความจริงข้อไหนกับชีวิตของเรา เพื่อความไม่ทุกข์ ความจริงโดยสมมุติก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่ง ความจริงโดยปรมัตถ์โดยสัจธรรมจริงๆก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง เป็นประโยชน์อย่างไร ความจริงโดยสมมุติ เป็นสิ่งที่อาศัยในโลกนี้ ความจริงโดยปรมัตถ์เป็นที่จะอาศัย ทั้งโลกนี้และโลกหน้า การอยู่กับปัจจุบันสมมุติบัญญัติของเรา ถ้าเราอาศัยความจริงเป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งอย่างไร เป็นที่ตั้งที่ระลึก เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอยู่เสมอว่า สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ต่างอะไรกับสภาวะธรรมที่เราปฏิบัติเลย ไม่ต่างอะไรเลยกับสภาวะธรรมที่ปรากฏขึ้นมาในขณะที่เราเดินจงกรมนั่งสมาธิ เหมือนกันอย่างไร คือมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันอยู่เสมอ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี ความดีเข้ามาแล้วก็ผ่านไป สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาในเวลา ที่เราเจริญกรรมฐานตรงไหนที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เปรียบเสมือนเวทนาที่มาบีบคั้นทางกายเรา ก็เหมือนอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามา เปรียบเวทนาทางจิตที่เกิดขึ้น เกิดความอึดอัดขัดเคืองขึ้นมา ก็เป็นอารมณ์ที่ไม่ดีที่เข้ามาภายในจิตใจของเรา ทำให้เราได้รับรู้ถึงรสชาติ อารมณ์ที่เป็นฝ่ายไม่ดี และเวลาความรู้สึกที่ไม่ดีตรงนี้เกิดขึ้น อารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่นานไหม หรือสักพักก็เปลี่ยนไป แม้แต่ขณะที่ตั้งอยู่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่เสมออยู่เนืองๆ แล้วอารมณ์ภายนอกที่เกิดกับชีวิตของเรามีอารมณ์ไหนบ้างที่ตั้งอยู่แล้วไม่เปลี่ยนแปลง เขาตั้งอยู่บางทีพอเป็นบัญญัติเป็นของหยาบอาจจะตั้งอยู่นานหน่อย บางอย่างก็ตั้งอยู่วันหนึ่งสองวันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง ตามกำลังของอารมณ์นั้นๆ แต่เมื่อเราเข้าใจถึงความเป็นไปธรรมชาติแบบนี้แล้ว เราจะทำใจอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นอารมณ์ภายในเรื่องสภาพจิตใจของเรา มีความเปลี่ยนแปลงเร็ว เปลี่ยนแปลงเร็วดับเร็วเกิดเร็ว เพราะฉะนั้นอารมณ์ภายนอกเป็นของหยาบดับช้า แต่พอดับช้า ถ้าเราไม่แยกระหว่างจิตกับอารมณ์เหล่านั้น ก็ทำให้เกาะเกี่ยวอยู่นานก็ทุกข์อยู่นานเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำดับเร็วคือจิตมันเกิดดับเร็ว เดี๋ยวเกิดดับตลอดเวลา ถ้าจะดับเราจะดับอะไรไม่ดับอารมณ์เหล่านั้น แต่ดับรสชาติของความทุกข์ที่เกิดจากอารมณ์ที่เข้ามาภาษานั่นเอง การดับอารมณ์ดับอะไร ดับความทุกข์ที่เข้ามาอยู่ในใจของเราดับง่ายกว่า ดับง่าย ดับง่ายนะเราดับอารมณ์ดับความทุกข์ที่เกิดภายในใจแล้ว เรายังมีเวลาพิจารณาแก้ไขสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา อารมณ์ที่เข้ามากระทบนั้นได้อีก พอดับความทุกข์ได้แล้วจิตสงบมีสติ นะปัญญามาการพิจารณาแก้ปัญหานั้นก็จะทำให้ ได้คล่องขึ้นนะได้ราบรื่นขึ้นหรือจบได้ง่ายขึ้นถึงแม้ปัญหายังไม่จบ ปัญหาข้างนอกยังไม่จบแต่ปัญหาภายในจบแล้วคือปัญหาทางจิตนะ ปัญหาทางจิตเราจบแล้วแต่เรื่องภายนอกก็แก้ไขไปเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ควรจะเป็นไปด้วยกันในชีวิตของเรา เรามาฝึกปฏิบัติธรรมพิจารณาธรรมะเห็นสัจธรรมข้อนี้ ควรน้อมและลึกนึกถึงมาใส่ใจของเราเสมอ แล้วนำไปปฏิบัติทำให้ต่อเนื่องให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราจริงๆนะเกิดขึ้นใช้กับชีวิต ที่เป็นสมมุติสัจจะความจริงโดยสมมุติเนี่ยอาศัยสัจธรรม อาศัยความจริง ที่เราปฏิบัติ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่มีตัวตน ความไม่มีเราและเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง แล้วจะทำให้จิตเราสงบขึ้นจิตเราเย็นขึ้น เราสบายขึ้นชีวิตก็จะมีคุณภาพขึ้นแม้ที่สุดแล้ว ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราอยู่เราปลีกวิเวกนะเข้ามาเข้าคอร์สในแต่ละช่วงในแต่ละเวลา เป็นการให้เวลากับตนเองที่จะค้นคว้า นะที่จะค้นคว้าที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายเพื่อความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง จะได้ศึกษาอย่างถ่องแท้ถึงอาการ ของรูปนามถึงอาการพระไตรลักษณ์ถึงสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้แล้วเราจะได้เดินทาง นะเราเป็นสาวกของพระองค์จะได้เดินทางตามรอยบาทของพระองค์เพื่อไปสู่เป้าหมายเพื่อความดับทุกข์ของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราค้นคว้าสิ่งที่เราปฏิบัติลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราทำจริงๆ ทำแล้วที่ทำให้จิตเราผ่อนคลายจิตเราให้ว่าง จิตเราอิสระขึ้นเราทำอย่างไร ทำให้จิตเราว่างคลายจากอุปทานคลายจากเครื่องพันธนาการที่เคยยึดติดที่เคยครอบงำชีวิตของเราเราทำอย่างไรใน10 วันที่กำลังที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยที่ทำให้จิตเราผ่อนคลายขึ้นเราทำอย่างไร อันนี้ถ้าเราระลึกและเราจำได้ ถ้าเราพิจารณาแบบนี้เราเห็นว่าช่วงไหน เราปฏิบัติอย่างไรบ้างในอิริยาบถหลักอิริยาบถย่อยก็ทำได้เพราะนั้นเราอยู่ที่บ้าน นะในอยู่ที่บ้านหรืออยู่ข้างนอก ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งมันจะมีในชีวิตของเราจะมีช่วงเวลาเป็นของตัวเอง อาจจะครั้งละ5 นาที10 นาทีที่เราจะมีโอกาส สามารถ ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาหรือสามารถที่นำใช้เวลาช่วงนั้นมาพิจารณาดูรูปนามกายใจของตัวเอง ว่าเป็นอย่างไรภายใน5 นาทีที่เราใส่ใจ พิจารณาให้ชัดเจนกับอารมณ์ปัจจุบันสภาพจิตปัจจุบันขณะ นะอาการที่กำลังปรากฏขึ้นณปัจจุบันขณะจริงๆว่าเป็นอย่างไร ถ้าเราใส่ใจแบบนี้ก็จะเป็นการประคองจิตนะประคองธรรมของเราให้เกิดความต่อเนื่องเมื่อสติกำลังของสติสมาธิมีความต่อเนื่อง เมื่อไรที่ มีเจตนาที่จะพิจารณาการพระไตรลักษณ์ปัญญาก็เกิดขึ้นมาปัญญาที่จะเห็นอาการเกิดดับก็ปรากฏขึ้นมา ยิ่งเราปฏิบัติมาตลอดนะปฏิบัติมาพิจารณาการพระไตรลักษณ์อยู่เนืองๆเนี่ย แค่หลับตาการเกิดดับก็ปรากฏแล้วแค่นิ่งอาการเกิดดับก็ปรากฏขึ้นแล้วที่เหลือก็คือการ ใส่ใจเข้าไปกำหนดรู้อย่างต่อเนื่องอยู่5นาที10นาทีตามที่เวลาเรามี ถ้าทำแบบนี้อยู่เนืองๆใส่ใจแบบนี้อยู่เรื่อยๆ การปฏิบัติธรรมของเราก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆหรืออย่างน้อย ก็จะไม่ถอยหลังกลับไปนะจะไม่ถอยหลังกลับมาเริ่มต้นใหม่ ขอรอคอร์สใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะเพราะฉะนั้นนี่ การปฏิบัติธรรมเพื่อความต่อเนื่องนะ สองอย่างเนี่ยให้ไปด้วยกันระหว่างสมมุติสัจจะ กับปรมัตถสัจจะเพราะปรมัตถ์ก็อาศัยอารมณ์สมมุติปรมัตถ์ก็อาศัยบัญญัตินั่นแหละเราละบัญญัติจะเข้าสู่ปรมัตถ์ได้ ก็เรียกเพิกบัญญัติจึงจะเข้าสู่ปรมัตถ์ได้ถ้าไม่มีบัญญัติปรมัตถ์ไม่รู้จะอาศัยตรงไหนเพราะทุกคนที่เกิดขึ้นมาแล้ว เริ่มต้นด้วยบัญญัติด้วยกันทั้งสิ้นเริ่มต้นด้วยบัญญัติด้วยกันทั้งสิ้นเป็นอัตถบัญญัติความเป็นกลุ่มก้อนความเป็นเรื่องราวของชีวิตขึ้นมา เพราะฉะนั้นที่เรามาปฏิบัติธรรมเหมือนการค้นคว้าย้อนกลับไปสู่ความเป็นปรมัตถ์เป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่เราจะได้คลายจากสมมุติบัญญัติ ที่อยู่รอบตัวเราออกสมมุติสัจจะที่อยู่รอบตัวเรา ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราปฏิบัติ มีปัญญาพิจารณาเห็นถึงความจริงถึงสัจธรรม ที่เราพิจารณาแล้วบัญญัติสมมุติบัญญัติไม่ดีอย่างไร ไม่เรียกว่าไม่ดีนะสิ่งที่ต้องสังเกตอะไรดีอะไรไม่ดี มีทั้งดีและไม่ดีเราจะเลือกกระทำเพราะฉะนั้นเราเลือกทำในสิ่งที่ดี เหมือนกับที่เราเลือกที่จะเข้าคอร์สเลือกที่จะปฏิบัติธรรมเลือกที่จะพัฒนา จิตวิญญาณของเรา ให้ก้าวหน้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จิตที่ดีแล้วเกิดด้วยกุศลที่ดีแล้วและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะพัฒนาทั้งสติสมาธิปัญญาของเรา นะที่พูดเสมอว่าเรามีเวลานิดนึงในการปฏิบัติธรรม10วัน20วัน10วัน20วันปีหนึ่งแต่ถ้ารวมกันก็มีเวลาไม่มากหรอกถ้าในชีวิตของเรา แต่สิ่งที่ปรารถนาจากการกระทำความดีข้อนี้นั้นปรารถนายิ่งใหญ่มาก ปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานแต่การให้เวลา บางทีเราก็รู้สึกว่ายังให้เวลากับตัวเองในเรื่องนี้ลองดูให้กี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิตเรา ให้กี่เปอร์เซ็นต์กับการทุ่มเทของเรา และเราก็อยากได้อย่างยิ่งใหญ่แต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูว่าแม้แต่การให้เวลากับตัวเองเพียงน้อยนิด ไม่กี่วันนะไม่กี่วันที่เราปฏิบัติธรรม ยังปลดเปลื้องความขุ่นข้องหมองใจอะไรที่เกาะเกี่ยวอยู่ในจิตใจของเราบางอย่างที่ติดมานานหลายเดือนหลายปี ก็หลุดไปหลุดไปคลายไปทำให้จิตเราเกิดความรู้สึกเบาขึ้น บางเรื่องที่เราแบกมาตลอดชีวิตของเรา พอมีสติมีปัญญาเกิดขึ้นมาเห็นชัดถึงความเป็นจริงก็หลุดไป เหมือนอะไรหลุดจากบ่าไปหลุดจากใจเราไปทำให้เกิดความเบาความอิสระเกิดขึ้นมา ลองพิจารณาดูว่าเวลาเพียงน้อยนิดอย่างแค่นี้ นะเวลาเพียงน้อยนิดแค่นี้กลับชำระจิตใจของเราทำประโยชน์มหาศาลให้กับชีวิตของเรา เพราะอะไรเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วนะ การทำแบบนี้เป็นการพัฒนาปัญญาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้ว เห็นชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยตัวเองแล้วเมื่ออารมณ์ไหนที่ปรากฏขึ้นมา อะไรที่ไม่ดีเห็นชัดขึ้นมาปัญญาจะทำหน้าที่ตัดความทุกข์ตัดอารมณ์เหล่านั้นออกไปตัดอารมณ์เหล่านั้นที่ไม่ดีออกไปออกไป ปัญญาเมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่าอะไรที่เป็นโทษก็จะถูกตัดออกไปตัดอารมณ์เรื่องนั้นๆออกไปให้น้อยลงสั้นลง โดยปริยายนั้นโดยธรรมชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติธรรมนะพิจารณามีเป้าหมายเพื่อเห็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นสัจธรรมของชีวิตจะช่วยเราในเรื่องเหล่านี้ที่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์นั่นเอง เพราะนั้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนที่บ้านหรือเข้าคอร์สหรือที่ทำงาน ถ้ามีเวลานะมีเวลา ขอให้ใส่ใจ พิจารณาดูจิตใจดูรูปนามของสภาพจิตเป็นระยะระยะ พิจารณาแค่สังเกตไม่ต้องไปหาไม่ต้องทำอะไรเลยการดูจิตตัวเองแค่สังเกตดูว่าจิตตอนนี้เป็นอย่างไร ทำบ่อยๆอยู่เนืองๆนะทำบ่อยๆอยู่เนืองๆให้เกิดความ เคยชินอยู่กับการเจริญสติ เป็นผู้มีความเคยชินอยู่กับการเจริญสติอยู่กับการละอกุศลที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ทำให้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของชีวิตแล้ว ธรรมะเราจะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะจะให้เรามีความสุขอยู่กับความจริงมากขึ้นมากขึ้นเราก็จะอยู่กับความสุขได้มากขึ้นอย่างที่บอกว่า ใครก็ตามที่ได้อาศัยความจริงนะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ นั่นเป็นที่พึ่งสูงสุดนั่นที่พึ่งเป็นที่พึ่งอันเกษมอาศัยสัจธรรมความจริงมาเป็นที่พึ่งของชีวิตเราก็จะเป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันสูงสุดทำให้เราหยุดความวุ่นวายได้นะเพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆคนเป็นอย่างยิ่งนะที่เราได้ร่วมบำเพ็ญบุญเป็นกุศลกันมาทำให้จิตเรามีพลังที่เต็มไปด้วยบุญกุศล ความดีต่างๆนะก็ขอพลังบุญกุศลอันนี้ เกื้อหนุนให้เจ้าภาพ นะเจ้าหน้าที่ โยคีทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญนะมีความเจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไป ก็ให้เข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมโดยฉับพลันทุกๆคนเธอ